ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ หมอนีน่าแม่นๆนะคะ วันนี้คุณหมอก็ เปิดดวงสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ธาตุดินนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ตอนนี้อาจารย์เปิดหลักสูตรนะคะ เป็น ภาคโหราศาสตร์นะคะ หรือว่าภาคไพ่ หลักสูตรต่างๆนะ ได้ประสบการณ์ ภาคพยากรณ์ดูดวงนะ ก็ประสบการณ์ของหมอนีน่านี่ 20 กว่าปีนะคะ มีความแม่นยำนะคะ ท่านใดที่นะคะ อยากจะเรียนนะคะ ก็แอดไลน์มานะคะ เรียนทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู คืออาจารย์อยากให้แฟนคลับเนาะ ดูเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางประสบการณ์ชีวิต แล้วก็อยากให้ ทุกคนนะ ดูแล้วก็จะมีสติระมัดระวังนะคะ การที่จะดูเปิดดวงกับหมอนีน่าแม่นไม่แม่นนะจะบอกว่า อันนี้มันเป็นภาพรวมนะ คนเป็นล้านล้านคนจะให้แม่นทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องให้แฟนคลับมาผูกดวงเจ้าชะตาวางลัคนาเป็นรายบุคคลดีกว่านะคะ วันคนเราเกิดมามีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดต่างกันนะคะ มันจะให้มาเหมือนกันทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะ มาดูดวงส่วนตัวกับหมอนีน่าดีกว่านะ ถ้าไม่แม่นเดี๋ยวอาจารย์คืนเงินให้นะ เดี๋ยวอาจารย์ขออารตีองค์พ่อนิดนึงนะ โอมศรีคเนสายะนะมาหา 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 ตอนนี้อาจารย์มีไพ่มาใหม่นะคะ เป็นไพ่โหราศาสตร์เขมร แล้วก็ เป็นไพ่เปิดดวงแก้กรรมนะ อันนี้นะคะ เป็นไพ่เปิดดวงแก้กรรม สำหรับชาวลัคนาราศีกันเนาะ ประจำเดือนสิงหาคม การเงินเป็นยังไงบ้างชาวลัคนาราศีกัน การเงินของคุณเนาะ เนี่ย คุณน่ะต้องระมัดระวังนะเงินเนี่ยจะต้อง ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสเนาะทำเงินหายทำกระเป๋าสตางค์ตกเอกสารสำคัญของมีค่าหายเนี่ย แล้วก็ชาวลัคนาราศีกันนะคะเนี่ยอย่าเดินที่เปี่ยวเนี่ยโดนโจรกรรมจี้ปล้นทรัพย์สินมีค่าอย่าเดินมืดจะไปไหนคนเดียวให้มีไปเป็นเพื่อนนะเนี่ย แล้วก็ลัคนาราศีกันนะอาจารย์จะบอกว่าเนี่ยการเงินของคุณคุณอาจจะต้องกู้เงินมา support ธุรกิจของคุณหรือมาเพื่อขยาย กิจการหรือว่าทำการค้าของคุณคุณอาจจะต้องไปกู้เงินเพิ่มมาหมุนเวียน support ของคุณนะมันมีจังหวะการตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจการค้าการขายเกิดขึ้นสำหรับลัคนาราศีกันด้วยเนาะ ก็ถ้ากู้มาแล้วมันก่อรายได้ นะก็ไม่เป็นไรนะกู้มาแล้วมีรายได้ทำธุรกิจก็ทำไปนะถ้ากู้มาซื้อของเล่นทิ้งขว้างก็อย่ากู้นะเป็นหนี้ศูนย์เปล่าๆดูไพ่ยิปซีนะ การเงินนะราศีกัน ช่วงนี้ลัคนาราศีกันการเงินของคุณเนี่ย คุณคิดอยู่ในใจนะว่า เนี่ยคุณจะเหมือนว่ามีการ เพาะปลูกเนี่ยนะอยากจะหารายได้เพิ่มคุณอาจจะมีการขยันเอาการเอางานอาจจะว่าปลูกพืชผักสวนครัวแล้วคุณอาจจะเก็บไปขายก็ได้นะสำหรับลัคนา ชาวราศีกันเนาะเนี่ยมีการเพาะปลูกการเกษตรเนี่ยแล้วก็ไป ขายผลผลิตเนี่ยของคุณเนี่ยทำสวนทำไร่นาอะไรของคุณเนี่ยคุณเตรียมลงดินแล้วนี่ไง คุณหว่านพืช หว่านผลเนี่ยคุณไถนาไถข้าวแล้วเนี่ยนะถ้าคุณผูกเนี่ยคุณก็จะได้รายได้ในเดือน ดวงคุณนี่เหมาะนะเกี่ยวกับการทำเพาะปลูกการเกษตรนะลัคนาราศีกันเนี่ย แล้วคุณก็ขยันนะคุณคิดตลอดเลยว่าคุณจะทำยังไงนะให้ได้เงินได้ทองมาเนี่ยผู้ชายคนนี้คิดตลอด แต่ช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณก็อาจจะเหนื่อยๆท้อๆเซ็งๆอะไรเกิดขึ้นก็ได้ลัคนาราศีกันก็ให้สู้กันต่อไปนะคุณได้สแตนแล้วนี่คุณต้องอดทน คุณต้องเข้มแข็งแล้วคุณต้องมีความมานะความอุตสาหะแล้วก็ความ วิริยะนะคะสำหรับลัคนาราศีกันนะถ้าคุณมีความ ขยันคุณกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีกันเนี่ยคุณก็ต้องสู้นะคะแล้วคุณก็จะชนะมันด้วยตัวของตัวเองลัคนาราศีกัน การเงินเนี่ย เนี่ย ถือถ้วยละ นะคะ การเงินนะคะ ก็จะเหมาะมากนะคะ ถ้าคุณจะกู้เงินมาทำธุรกิจเนี่ย นะ ก็จะเหมาะมาก มาดูการงาน การงานเป็นช่วงจังหวะที่นะ มีการแข่งขันในเรื่องของการงานมากนะ ลัคนาราศีกันเนี่ย นะ มีการแข่งขันการงานกัน มีการร่วมไม้ร่วมมือกันดีนะ นี่ไง เนี่ย การเงินถ้าเงินลงทุนแล้วหมุนนะ หมุนได้นะ ช่วงแรกมันอาจจะฝืดๆเคืองๆไปหน่อย ลัคนาราศีกัน ถ้าคุณลงทุนในช่วงแรกนะ คุณจะต้องอดทนไปสักพักหนึ่งแล้วเงินคุณจะหมุนคล่องตัวนะคะ สำหรับคนที่ลงทุนธุรกิจแรกๆนะ การเงินการค้าอะไรจะดีนะ ในเดือนสิงหาลัคนาราศีกันเนาะ การงาน ถ้าคุณว่าคุณไปสมัครงานหรือว่าคุณรองานไว้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้งานทำไหม งานของคุณจะต้องเดินทางไกลอ่ะ นะ การงานของคุณต้องเดินทางไกลเป็นเซลล์ออกต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย หรือว่าเป็นงานที่ว่าต้องติดต่อกับต่างประเทศต่างชาติลัคนาราศีกันน่าจะดีนะ เป็นงานที่ว่าเป็นพวก คล้ายๆว่าเป็นเซลล์หรือว่าทำพวกการท่องเที่ยวการโรงแรมอะไรเงี้ยน่าจะถูกโฉลกกับลัคนาราศีกันเนาะ งานที่ว่าต้องเดินทางบ่อยๆอ่ะ ราศีกัน The High Priestess นะ เด็กถือถ้วย นะThe High Priestess ก็คือว่าช่วงนี้คุณพระผู้ศักดิ์สิทธิ์คุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชาวราศีกันเนาะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณ นะ คือเหมือนว่า บางทีคุณอาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมตตาช่วยเหลือลัคนาราศีกันอยู่ หรือว่าช่วงนี้งานของคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนสนับสนุนให้โอกาสคุณในเรื่องของการงานก็ได้นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพคุณเป็นอย่างไร สุขภาพลัคนาราศีกันสุขภาพ นะ ตอนนี้ปิดดาบเกิดขึ้น นะ สุขภาพ เนี่ยช่วงนี้บางเคสก็อาจจะคลอดลูกก็ได้สุขภาพคลอดลูกผ่าตัดก็ได้นะเนี่ย สุขภาพอาจจะคลอดลูกผ่าตัดและเจ็บแผลทำคลอดอะไรของคุณก็ได้นะ เนี่ยราศีกันนี่ไง ช่วงนี้สุขภาพของคุณคุณอาจจะ ตาคุณอาจจะไปผ่าตาไปลอกตาก็ได้หรือว่าคุณเกี่ยวข้องกับ ระบบสายตาเนี่ยตาแดงตาต้อไปขูดตาไปทำเกี่ยวกับดวงตาเนี่ยก็เรียกว่า นะดวงตาจะฝ้าฟางไปลอกตานะหรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีภาวะแบบ เกี่ยวกับตาเกี่ยวกับหูเกี่ยวกับระบบประสาทคุณอาจจะปวดหัวก็ได้ปวดขมับซีกเดียวราศีกันต้องระมัดระวังการปวดศีรษะข้างเดียวหรือว่า หูอักเสบนะน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวข้องกับระบบน้ำเนี่ย น้ำในร่างกายไม่สมดุลก็ได้ นะทำให้เหมือนว่าคุณนอนแล้วคุณก็ไม่พักผ่อน เหมือนกับราศีกันเนี่ยเหนื่อยง่ายเพลียง่ายนะร่างกายไม่สดชื่นกระปี้กระเป๋าเพราะว่าน้ำเขาเรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน ก็ต้องไปรักษานะ อ่ะ เนี่ยเด็กถือเงินขึ้น สุขภาพเนี่ยจะได้เจอแบบเรียกว่าน่าจะ มีแนวโน้มว่าจะได้ยาดีรักษาได้นะถึงนะ เนี่ย เงินดีด้วยเงินขึ้น อ่ะจะดูมาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภ มีไหมแล้ว ดีนะเนี่ยลัคนาราศีกันคุณได้เทพพระศุกร์ เทพพระศุกร์กับว่า นี่ไงเทพพระศุกร์2ใบ คุณได้เทพพระศุกร์นะกับพระเกศ นี่เป็นไพ่โหราศาสตร์เขมรนะคะ คือเหมือนว่าคุณจะได้มีโชคมีลาภใหญ่นะลัคนาราศีกันเดินดีด้วยการเงินการทองน่าจะดีขึ้นนะ ถ้าว่าสมัครพวก การเรียน ถ้าคุณสมัครไว้เนี่ยคุณก็จะเรียนติดการเกรดการเรียนคะแนนดีลัคนาราศีกันหรือว่าการค้าขายเนี่ยเดือนสิงหาจะเป็นเดือนที่ได้ยอดนะ ค้าขายจะดีจะปิดยอดได้ออเดอร์จะมา แล้วก็พระเกศก็คือจะได้โชคได้ลาภ จาก การที่ว่าเกิดปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการฝันเป็นนิมิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เข้าฝันหรือว่ามีคนมาให้หรือว่าเห็นเลขแปลกๆหรือว่าเห็นเลขตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เห็นเลขในบ่อน้ำมนต์หรือว่ามีคนมากระซิบ บอกเลขคุณเนี่ยแหละคุณก็จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็เดินทางไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภสำหรับชาวลัคนาราศีกัน นะ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องความรักปิดท้ายนะ ความรักขึ้นเนี่ยดีจัง ความรักขึ้นดีจัง เนี่ยลัคนาราศีกันถ้าก่อนหน้านี้คุณคนรักห่างไกลคุณเนี่ยจะถามว่าเขาเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าคุณทะเลาะกันมีปากเสียงหรือว่าคุณแยกกันอยู่กับคนรักหรือว่าห่างไกลกันอ่ะเขาจะกลับมาง้องอนกันไหมมาเนี่ย มาขอคืนดีคุณแน่นอนเนี่ยกลับมารักใคร่นะรักใคร่กันหรือว่าลัคนาราศีกันมีแนวโน้มว่าจะแต่งงานก็ได้ในเดือนสิงหานะ บางคนที่รอลูกไว้ก็จะได้มีลูกมีบทสมปรารถนาลัคนาราศีกัน ทีนี้ อ่ะลัคนาราศีกัน โอ้ความรักของคุณมันเป็นอย่างไรนะอาจารย์จะปิดช็อตละเนี่ย ความรักของคุณเนี่ยนะ บางเคสนะเลข7โพธิ์ดำก็3โพธิ์ดำคือมันหมายถึงว่าบางคน นะเดือนสิงหาคมบางเคสที่ว่า อาจจะมีความรู้สึกก็เบื่อหน่ายเซ็งคนรัก อยากห่างไกลอยากแยกกันอยู่สักพักหนึ่งก็ได้บางคนนะหรือว่าบางคนบางเคสเนี่ย ดวงคุณเนี่ยอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้วไม่ได้ต่ำกว่า1 ถึง 2 ครั้งหรอก คู่คุณเนี่ยจะเป็นคู่ร้างเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนี่แหละนะสำหรับลัคนาราศีกันแล้วก็มันมีความรักเนี่ยต้องระมัดระวังความใจร้อนใจเร็ว อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงของคุณเนี่ยถ้าคุณร้อนนะคุณหมายถึงความจบเลยแหละคุณต้องใจเย็นๆสำหรับชาวราศีกันเนาะ เนี่ยใจร้อนมาคือจบคือพังนะ และบางสิ่งบางอย่างเนี่ยความรักคุณมันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคุณคาดหวังคุณไม่ค่อยพอใจกับคนรักอ่ะคุณบางทีคุณอาจจะเลือกเยอะเลือกมากแล้วก็มันไม่ได้อย่างใจที่คุณอยากจะเป็นก็ได้ นะคะแล้วก็มีเกณฑ์เนี่ย จะต้องเสียเงินกับคนรักด้วยสำหรับคนมีคู่เนาะมัน อาจจะแบบว่า จะไปลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจอะไรกับคนรักของคุณก็ได้นะลัคนาราศีกัน คู่ของคุณมันจะเป็นลักษณะแบบไหนบางเคสก็เป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วชายรักชายหญิงรักหญิงเป็นทอมเป็นดี้อะไรอย่างเงี้ยความรักของคุณนะราศีกัน เนื้อคู่ของคุณเนี่ยคุณจะได้พบรักแดนไกลพบรักจากการเดินทางหรือว่าพบรักออนไลน์นะ พบรักทางแชทอะออนไลน์เนี่ยพบรักออนไลน์เนี่ย แล้วก็ความรักเนื้อคู่ของคุณมันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ความรักของคุณนะถ้าเป็นเพศชาย ถ้าคุณเป็นเพศชายลัคนา ราศีกันเนี่ยคุณก็จะได้แจ็คโพธิ์ดำหมายถึงว่า ถ้าชายรักชายนะก็จะได้เนื้อคู่เป็นแบบผู้ชายผิวดำสันทัดรูปร่างสันทัดท้วม อายุก็มีอายุภูมิฐานแล้วนะก็ สักประมาณสัก45ขึ้นถึง50ไปเนี่ยก็เป็นเนื้อคู่ของคุณนะ และถ้าเป็นเพศชายลักษณะคู่ของคุณที่คุณจะพบเจอผู้หญิงเนี่ยคุณจะได้พบผู้หญิงผิวดำ ดำถึงดำดำแดงนะท้วมใหญ่รูปร่างสันทัดอายุก็ประมาณ สัก เนื้อคู่ของคุณอาจจะได้เป็นคู่แก่นะ40ปีขึ้นไปเนี่ยคุณได้คู่แก่นะผู้ชาย ถ้าผู้หญิงก็จะได้คู่แก่เหมือนกันลัคนาราศีกันเนาะ ก็มาผูกดวงวางลัคนากับอาจารย์นะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่เปิดดวงแก้กรรมให้คุณ อ่ะ ลัคนาราศีกันเนาะก็ไปกราบไหว้นะ พระบรมครูฤาษีนะ ไปไหว้พระบรมครูฤาษีนิดนึงราศีกันนะหรือว่าไปไหว้ครูบาศรีวิชัยภาคเหนือนะขึ้นเหนือนะจะเสริมดวง และ ไปไหว้บูชานะเทวีพระผู้ศักดิ์สิทธิ์พลังอำนาจนะพระแม่ อุมาเทวีนะ ฮะไม่ใช่เดี๋ยว พระแม่รัศมีพระแม่อุมาพระแม่อุมานะ คือลัคนาราศีกันนะถ้าเป็นเพศหญิงถ้าเป็นเพศชายก็น่าจะไปกราบไหว้พระครูบาศรีวิชัยเป็นเพศหญิงคุณก็ไปไหว้ พระแม่อุมาเทวีนะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ท่องคาถาควรจะมีเป็นติดบ้านติดเรือนไว้ก็ได้เป็นรูป ของพระแม่อุมานะจะคุ้มครองเสริมดวงลัคนาราศีกันนะ ก็ หรือว่าจะหาเป็นจี้เป็นล็อกเก็ตของพ่อแม่อุมาแฝงติดตัวก็ดีนะเป็นการเสริมดวงของลัคนา ชาวราศีกันเนาะก็ท่องนะโมสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ เอวังราชสิงโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนามี ศีลเตเชนะ นามะ ราชสิงโห อิทธิฤทธิพระพุทธังรักษา สารพัสตูอปราชยังอิทธิฤทธิพระธัมมังรักษาสารพัสตูอปราชยัง อิทธิฤทธิพระสังฆังรักษาสารพัสตูอปราชยังนะก็ไปรีเพย์ฟังอาจารย์นะแล้วก็จดไปท่องเช้าเย็นนะ อ่ะ ทีนี้ อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์และเลขนำโชคอาจารย์จะให้ตอนปิดท้ายรายการนะคะก็นี่เป็นผลิตภัณฑ์ความงามของ หมอนีน่าแม่นๆนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะเป็น สบู่กูต้ารังนกนะคะก็จะช่วยในเรื่องของผิวหน้าผิวกายขาวกระจ่างใสมีออร่ามีน้ำมีนวลเนาะใครตัวดำหน้าดำโดนของผิวคล้ำอยาก จะผิวขาวก็มาใช้นะคะเป็นสบู่ตัวนี้นะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของ ผิวขาวหน้าขาวนะดูดีนะคะมีน้ำมีนวลรักษาพวกสิวฝ้ากระริ้วรอยใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายถ้าคุณอยากขาวนะคุณก็พอกทิ้งไว้ถึง 2-3 นาทีนะจะทำให้ ผิวหน้าคุณขาวกระจ่างใสออร่ามีน้ำมีนวลนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็นี่เป็นแพ็กเกจใหม่ของหมอนีน่านะคะก็ อันนี้หน้าหมอนีน่าเองเนี่ยแบรนด์สวยๆนะ คือ ตัวเนี้ย เป็นเซตฝ้ากระจายนะคะ รักษาพวกสิวฝ้ากระ ก็ริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำนะคะ ช่วยฟื้นฟู แล้วก็บำรุงไม่ให้ผิวเหี่ยวย่นนะคะ ชะลอความแก่ ในเซตฝ้ากระจายเนี่ยก็จะมีสบู่สเต็มเซลล์เนี่ย ก็จะแถมให้ท่านเนี่ย2ก้อนนะ สเต็มเซลล์เนี่ยมันจะเป็น เราจะใช้สเต็มเซลล์ที่เป็นพืชผักผลไม้นะคะ สกัดออกมาเป็นนวัตกรรมทันสมัยที่สุดนะคะ คือช่วยในเรื่องของชะลอความแก่ความเหี่ยวความย่นของหน้านี่แหละ บางคน ก็ตีนกามาเนี่ยหางตาเนี่ยหางตาตกนะ หนังตาหย่อนคล้อยอะไรเงี้ย หน้าเริ่มเหี่ยวอะไรเงี้ย ก็ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ V shape ให้หน้าตึงกระชับไม่เหี่ยวไม่ย่นนะ สเต็มเซลล์ตัวเนี้ย นะ ก็ใช้ไปเถอะนะ เซตหนึ่งก็2เดือนนะคุณก็คุ้มคุ้ม อย่างสบู่อาจารย์ก็100กว่าบาทปะโถ ไม่ได้แพงอะไร นี่ก็ซื้อกันไปก็ใช้กันไป ซื้อ5แถมอีก1ก้อนด้วย ในเนี้ยเซตฝ้ากระจายเนี่ยก็แถมสบู่สเต็มเซลล์ให้อีก2ก้อน คุ้มมาก แล้วก็ใช้ไปเถอะ2เดือนนะคะ เนี่ยก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะ ทั่วประเทศแบรนด์สวยๆของหมอนีน่า แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สวยๆ .com ภาษาไทยนะคะ คลิกลิงก์ข้างใต้ YouTube นี้จะเข้าสู่ระบบ Facebook นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ได้เลย แล้วก็เข้าไปถือโทรมาสั่งซื้อวันนี้ที่เบอร์ 063-165-0695 063-165-0695 นะคะ ก็เลขนำโชคนะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีกันเนาะ ได้เลข52นะคะ ก็ทุกท่านนะคะ เมื่อได้ดูคลิป YouTube ของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สวยหล่อรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านทั่วหน้านะคะ ก็อยากเรียนก็เข้ามาเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ